ทำอะไรลูก
บีบมะนาว
บีบมะนาว
เปรี้ยวดิ
บีบได้เหรอ บีบงั้นเหรอ
บีบแห้งเลย
จะได้กินไหมล่ะวันเนี้ย
ก็กินดิบีบแห้งมีเสียงไหม
ทำอะไรทำน้ำมะนาว ทำเป็นหรือเปล่า
ทำเป็นนี่ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำน้ำต้ม
น้ำส้มด้วย มีส้มเหรอ
ได้กี่ชิ้นแล้วได้กี่ชิ้นนะคะ
หนึ่งชิ้น
น้ำมะนาวย่าต้องใส่ขิงด้วยรู้ป่ะ
ค่ะ
เพื่อสุขภาพใส่น้ำผึ้งหนูเอ็มลองกินไหมลูก อร่อยนะน้ำมะนาว ใส่น้ำผึ้ง
ชอบ
มันกินแล้วมันจะดีลูก
หนูไม่ชอบ
บ้างไหมเนี่ย
ข้าวแก้ววันหนึ่งวันหนึ่ง
มันจะเข้าแก้วบ้างไหมเนี่ย
ต้องมีความพยายามนะ
ไม่ต้องใส่เกลือแล้วมั้ง
เอออืมบีบแห้งแห้งแห้งอย่างนั้นเลยเก่งมากลูกบีบไปย่าไม่ใส่รีบตรงเลย
เอาช้อนออกก่อนนะ
อะไรนะ
เอาช้อนออกก่อน
เอาช้อนออกก่อน ทำสามแก้วเลยเหรอ
ของใครมั่งลูก มีของใครมั่งคะ
ของย่าของปู่
ของใครอีก
แล้วก็ของพ่ออ่า
เอ๊ะเราจะไปฝากแม่แอมด้วยป่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวแม่แอมเปียกจิ๊
แล้วหนูรู้เหรอว่ามันเปรี้ยว มะนาวมันเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่
ไอ้ย่าว่ามะนาวมันหวานนะ หวานหรือเปรี้ยวคะ
ว้าวแต่หนูไม่ชอบกินมันเปรี้ยว
แล้ววันเนี้ย วันเนี้ยปู่กับย่าจะได้กินไหมเนี่ย เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
เด็กแก้วนึงต้องเอาอีก มันเหลือนิดหน่อยอ่ะ
เหลือเล็กหน่อยอ่ะเอาให้หมดลูกความพยายามนะ
น้ำเป็นสีเขียว
อ่ะย่าย่าใส่ขิงได้ก่อน
น้ำมันสีอะไร
หนูด้วย
น้ำมันสีอะไร
น้ำเป็นสีเขียว
เอาปลาเปลือกไว้ต่างหากก่อนไหนอันนี้ใช่ไหมอ่ะใส่ไปเลยของคุณปู่อ่ะอันนี้ของย่า
ของย่า
ค่ะ
ของย่าเป็น
ถามพ่อ
เป็นมะนาวกับ
ถามพ่อที่เอาขิงด้วยเปล่า
เอาขิงได้เปล่า
เอาไม่
เพราะไม่เอาขิง
อ่ะพ่อ
เอาแต่มะนาวใช่ไหมพ่อเอาแต่มะนาว อันนี้ของย่า
มาบีบให้หมดเลยลูก
แม่คะทำอร่อยกว่า
หืมแม่ค้าอีกแยะขายอีกแยะ
อันนี้ก่อน
อร่อยไหม จะอร่อยไหมอื้อหือจะแสบมือไหมเนี่ยลูก เดี๋ยวต้องไปล้างมือด้วยนะ
ไม่เป็น เพราะว่าอร่อย
ก็เดี๋ยวแสบมือไง เอาแก้วไปใกล้ๆสิเอาพ่อขยับให้ อื้อหือเก่งมาก ได้น้ำมะนาวเยอะเลยเห็นไหม โอ้โห
มีแค่ขิงนิดหน่อย
เออไม่เป็นไรลูก
ใช่
เอาเปลือกให้ปู่เหรอ
เปิดให้ปู่อันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เปลือกให้ปูสามอ่ะพอ
ได้หมดเลย
แล้วของย่าบีบหรือยัง บีบมาแล้วเหรอคะ แล้วย่าจะได้กินมะนาวไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ของย่าก็ไม่เปรี้ยวอะสิไปให้ปู่หมดให้ย่ามั่งให้ย่ามั่งเดี๋ยวไม่เปรี้ยวย่าไม่มีน้ำมะนาวเลยอะอ่ะโอเคเดี๋ยวใส่น้ำผึ้งอีกลูกอ่ะหนูเอ็มไปล้างมือค่ะ นี่ทางนี้ลูก
เปิดออกก็ได้
อ่ะยืนบนเก้าอี้ย่าเนี่ย นั่นแหละยืนได้เลย โอเค เอออ่าล้างมือกัน เก่งมากเลยล้างมือไปแล้วปิดน้ำแล้วลงมาเช็ดผ้านี่นะคะ ผ้านี่ก็เช็ดได้สะอาด
ลงดีๆ น้ำผึ้งจะให้รสอะไร
นี่
น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
มันจะทำไมหรอกน้ำผึ้งมันทำ
หวาน
น้ำผึ้งอ่ะใส่ทีละแก้วใส่ทีละแก้วค่ะ
คนคนคน คนคน
อ่ะหนูเอาช้อนมา เอาช้อนมาหงายช้อนขึ้น
หาช้อนเพิ่ม
ทีละทีละทีละอันที่ลูกทีละอันหงายไม่ใช่คว่ำค่ะ อย่างนี้ อันนี้ก่อน
ไหน
อันนี้ก่อน อ่ะยกช้อนขึ้นมา
ยกช้อนมาลูก
อ้าวเรียบร้อยใส่ลงไป
หนึ่งช้อน
อ่ามาอันนี้มั่ง มาแก้วนี้มั่ง อันนี้วางอันนี้ค่ะ อันนี้ของคนนี้ อ่ามาแก้วนี้ ปู่จะได้กินไหมนะ ปู่จะได้กินของอร่อยไหมนะอ่าลง
หนึ่งช้อน
อ่าของคุณพ่อของพ่อจะพ่อจ๋ามั่งโอเค
หนึ่งช้อน โอเค เยี่ยมไหมเนี่ย มันจะอร่อยไหม
อันนี้ให้พ่อ
เดี๋ยวก่อนให้ยายให้ย่าใส่น้ำอุ่นก่อน
ให้อุ่นนะ
มันต้องใส่น้ำอุ่นด้วย
น้ำอุ่นใส่กันเองลูก อันนี้เรามาเตรียมกาแฟให้ปู่โอเคไหมอะ
โอเค
เดี๋ยวเช็ด
กาแฟให้พ่อไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเช็ดอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนทำไมไม่ได้พ่อไม่กินกาแฟร้อนใช่ไหมพ่อกินกาแฟเย็นใช่ไหม
ใช่
อะโอเค
เดี๋ยวย่าล่ะ
ย่ากินน้ำตก
มาเสียตก
กาแฟปู่อยู่ไหนนะ นี่ไงกาแฟปู่
โห
นี่กาแฟของปู่จะสีนี้ หยิบใส่ให้ปู่เลย
สีอะไร
สีนี้ลูก
วาย
มันก็ฉีกไม่ได้หรอกมั้ง
มันสีอะไรเนี่ย
ไม่ไม่
สีอะไรลูก
สีสีบ้า
สีอะไร
ดำ
อยากของย่าฉีกได้ของย่าฉีกได้ของปู่ฉีกยากอะลองฉีกของย่าดิของย่าแก้วนี้
ดำผสมบา
ของปู่แก้วนี้นี่ปู่
ฉีกเบาๆนะ ระวังหกนะ เอาใส่แก้วลูกใส่แก้วเลย
อันนี้มันเป็นน้ำตาลลูกใส่แก้วโอ้โหมีคนชงกาแฟให้กินนะวะ
น้ำตาลใส่ลงไปแล้ว
หมดยังลูก
ส่วนปูแกะยากต้องให้ย่าแกะให้
อืมอืมเดี๋ยวให้ให้ย่าตัดให้ก่อน
ตัดให้หน่อยใส่อันนี้ลงไปด้วย ไอ
อะไรอะ มันคืออะไรอะ
ใส่ไปให้ย่า
มันคือแยมสตรอเบอรี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ใส่กระป๋องสตรอเบอรี่อันนี้ไง
แล้วมันคืออะไรอะ
มันคือผงกาแฟ
ผงกาแฟ แล้วหนูกินกาแฟหรือเปล่า
ไปกินเด็กเคยเขาเขาจะกินกาแฟ
เอาเด็กเขาไม่กินกาแฟกันเหรอ
ใช่ มันขม
ทำไมอะ มันขม แล้วเด็กกินอะไรอะ
เด็กกินกระเทียมอร่อย
กินกระเทียม ใช่เหรอ
กระเทียมช็อกโกแลต
อืม อืมเทของปู่แก้วไหน
ตัวนี้
ใช่แล้ว ถูกต้องของย่ามา
เทเยอะเลยไหม
เทเลย เทไปเลย เทหมดเลยลูก หมดซองเลย หมดยัง
เสร็จแล้ว
อะ อันนี้ตักอันนี้หนึ่งช้อนค่ะ
ดู หนึ่งช้อนหนึ่งมือตักไป
ช้อนเดียวนะ เต็ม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 เอาละโอเค วางช้อนเลยค่ะ เสร็จแล้ววางช้อน
แล้วของปู่
ของปู่ไม่ใส่ค่ะ ปู่ใส่กาแฟซองแล้ว
คนคนด้วย
เสร็จแล้วเรียบร้อยไปเรียกคุณปู่มาบอกปู่จ๋ามากินกาแฟหนูทำให้แล้วไป
เรียกปู่มาเร็ว
ทำกาแฟให้แล้วค่ะปอ
ไปไป ไปเดินไปจูงมือปู่มากินกาแฟน้ำมะนาวกัน
มาไม่ต้องเอาแก้วไปลูก เรียกปู่มา
เรียกปู่มาไปจูง
แล้วพ่อล่ะ
ก็พ่อนั่งอยู่นี่ไง
พ่อมาเก็
เอาวันนี้ทำน้ำมะนาวให้ปู่เลยนะ เออของปู่แก้วไหนลูก
อันไหนของปู่จำได้ไหมเนี่ยอันไหนของปู่
อันนี้ของปู่ อันนี้ของย่า อันนี้ของพ่อ
ไหน
อันนี้ของย่า อันนี้ของปู
อืม ของปุ่นเทมาเนี่ย
่ คนด้วยคนด้วย
เทตรงนี้
คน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 
คนอะไรยังไม่ได้ใส่น้ำอุ่นเลย
น้ำอุ่นน้ำอุ่นน้ำอุ่น คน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 ตักมาเยอะแยะ
เอาแล้วในของเด็กอะของเด็กกินอะไร
ของเด็กกินปีโป้กับข้าว
กินมะพร้าวไหมเฮ้ยทำไมของเด็กใหญ่กว่าของผู้ใหญ่อีกอะ
เพราะว่าของเพราะว่าของผู้ใหญ่เป็นแก้ว
ฮะ ทำไมของเด็กเป็นมะพร้าวเป็นลูกเลยอะ
ก็น้ำ เพราะว่ามะพร้าวใหญ่กว่า
แล้วหนูชอบกินมะพร้าวหรือชอบกินกาแฟ
ชอบกินมะพร้าว
อ้าวทำไมไม่กินกาแฟอะ
เพราะว่าเพราะว่ามันของผู้ใหญ่
อุ้ยเสียงอะไร
พ่อซื้อมาไง
ไปเอง
อันนั้นไม่ได้เดี๋ยวกาแฟไม่ละลาย
ให้มันละลายก่อน
มันต้องใส่น้ำอุ่นมันถึงจะละลายลูก
นี่น้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
อันนั้นมันน้ำอุณหภูมิปกติ
น้ำอุ่นอยู่ในน้ำ
วาย แค่ขี้มูกอีก
เอ๊ะบอกตอนแรกเราบังคับให้กินไปไปมาเดี๋ยวนี้ร้องกินทุกวันอะแล้วน้ำน้ำใส่ขิงด้วย
มาดู
เช้ามาก็สี่แก้ว
นี่ไงอิ่มเอม นี่ย่าใส่น้ำอุ่นมาแล้ว
น่ากินนะเนี่ย
ไม่ใช่กาแฟเหรอ
อันนี้น้ำมะนาวขิงไงลูก
ลองชิมไหมลูก
กาแฟ หนูอยากใส่บ้าง
ใส่ไม่ได้ค่ะน้ำเย็นอันนั้นไว้น้ำกินธรรมดาย่าต้องใส่น้ำร้อน
มันร้อนมันร้อน หนูใส่เดี๋ยวมันมัน อันนั้นไม่ได้เดี๋ยวมันร้อนต้องใช้น้ำร้อนลูก เดี๋ยวมันกาแฟมันละลาย
นี่ไง นี่
เห็นไหมย่าไปใส่น่ะ
อย่างงั้นมันไม่อันตราย
ไม่ได้นะ หนูถือเป็นมันร้อนมือนะลูก
แต่ว่าหนู
หนูเอาวางไว้เดี๋ยวย่าใส่ให้ แล้วหนูคนเอา หนูหนูคนให้ให้ปู่
หนูจะเอาอะไร
อ่าหนูคนก้องแก้งก้องแก้งเขาจะคนกาแฟให้
ได้
เอาหนูเอาเอาเถอะเถอะตัวนู้นหนูเอ็มไปตัวนู้น เลื่อนเก้าอี้ออกมา เออโอ้โหเก่งมาก ดันอันนั้นออกไป แกดันถาดอันนั้นให้ให้หลาน
อยากคนกาแฟ
มันกาแฟ
คนคนเบาๆนะ คนคนเบาๆ เดี๋ยวมันร้อนน้ำอย่าโดนแก้วนะลูกมันร้อนน้ำมันร้อน
อันนี้ของย่าเหรอ ของย่าเหรอของปู่
นี่พอคนให้ดูก่อนนี่นี่คนอย่างนี้ คนช้าๆ
ของปู่เหรอของย่าเนี้ย
อย่างนี้
ของย่าค่ะ
อะ
ของปู่สีขาว
อะคนลูกอะ
ของปู่ช้อนสีขาว
อะเดี๋ยวระวังแขนไปโดนลูกมันร้อน ค่อยๆคน
แม่ทำให้
เออ คนช้าๆ เออ
แบบเนี้ยเหรอ
ใช่ลูก ละลายยัง
ละลายละลายละลายแล้ว
หอมยังอะ หอมไหม
หอมเริ่มหอม
หอมแล้ว
โอ้ยยังมีกลิ่นน้ำตาลด้วย
เออ ต้องคนให้มันละลายให้หมดลูก
อันนี้
ของย่าใช่ไหมนู่นของปู่อยู่นู่น เปาย่าไปไหนแล้วเปาย่าเปาย่าไปอยู่ตรงท่อเนี่ยแวนั่งตรงไหนไอ้นู่นตรงไหนนู่น
ละลายยัง
โอ้โหมีหลานชงกาแฟให้กินด้วยเหรอเนี่ย
มัน
มันจะอร่อยไหมเนี่ย
น่า น่าจะละลาย
ละลายหมดยัง
มันมันยังไม่ละลายเลยต้องให้หนูคนให้หมด
อันเนี้ย อืมมันตก
เหงือกน้ำตก
วันเดินไปเอาไอ้นั่นหน่อยสิไอ้กระดาษทิชชู่อยู่ห้องนู้น
พอแล้วนะพ่อยกให้ปู่แล้วนะ
หื
พ่อยกกาแฟให้ปู่แล้วนะ
เดี๋ยวก่อนมันให้ปู่
หมดหรือยังอะละลายหมดยัง
ให้ปู่ ละลายหมดแล้วของปู่อะ
อะโอเคยกให้ปู่ลงมา
หมดแล้วนี่ไง
ของ
เดี๋ยวพ่อยกให้เดี๋ยวมันร้อน
ร้อนมันร้อนของย่ายังไม่เสร็จของย่ายังไม่เสร็จ
ค่อยๆค่อยๆนะลูก
ค่อย
หมดยัง
วันนี้หนังสือเพียบเลย
ละลายหมดยัง
โอ้มีเด็กเสิร์ฟด้วย
ยังไม่ละลาย
เอ๊ะ หนังสือมาเพียบเลย
แม่คะไม่รู้ว่ามันละลายแล้วยังแก้ไปสีน้ำตาล
หนังสือใหม่
เอาให้ย่าได้แล้วละลายหมดแล้ว ให้ย่าย่ารับหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหก
แล้วตอนตอนทำบ้านในอ้อมกระป๋องสีไม่มีเลย
แม่รับหน่อยเดี๋ยวหก
โอ้โห เก่งมากค่ะ มันน่าจะอร่อยน่าดูเลยนะเนี่ย
ถังขยะเขา
อะหนูกินมะพร้าว โอเคไหม
ถังขยะเขาที่เขาล้างแล้ว
แม่คะกินมะพร้าว
ผมไม่ตั้งมันเป็นเรื่องเป็นราว
อะชิมดิอร่อยไหม ตักได้ไหม
ได้ไม่กินไม่กินไม่กิน กินตอนหลังกินข้าวเสร็จ
อะย่าตักให้เล็ก
อะลูกค่ะ
แม่หนูต้องกินตอนหลังกินข้าวมันเป็นมันเป็นขนม
อ๋อกินไปแล้วเหรอลูกกินข้าวแล้วยังไม่หิวใช่ไหม
ๆต้องกินหลังกินข้าวยังไม่ได้กินข้าว
อยากกินข้าวเหรอลูก ยังไม่หิว
ไม่เอาร้อนไม่ร้อน
มันมีไฟอ๋อไม่มีไฟโกออกแล้วฮะ
กินมะพร้าวเนี่ย กินมะพร้าวเนี่ย
หนูเอ็มหยิบซาลาเปาย่าหน่อยสิหนูเอ็มซาลาเปาอยู่ไหนคะหยิบซาลาเปาย่าก่อนอะ
ไหนซาลาเปา นี่นี่นี่
นี่เหรอ
เอามาทั้งจานเลย
อันไหนที่เขาเรียกซาลาเปาล่ะ
เอามาทั้งจานเลยค่ะ เอามาทั้งจานเลย ดีๆนะ เองมีความพยายามบีบมะนาวจนหมด บีบสามแก้วเลยมะนาว
โอเคยัง
อ่ะปู่ไม่มีช้อนส้อมหนูไปหยิบช้อนส้อมไว้ปู่กินกินอันนี้ก่อน ไปหยิบช้อนส้อมมา
ขอซ่อม
ช้อนส้อมในลิ้นชักค่ะ
รู้จักช้อนส้อมไหม
ช้อนส้อมที่มันเป็นแหลมๆนะลูก
ไปเลย
เอาไม่ใช่
ขอซ่อมขอซ่อม
นี่ไงอืม
อันใหญ่แบบนี้
ให้ปู่สิ
ให้ปู่ปู่กินเนี่ย
ผมหล่นเต็มหมดแล้วมั้ง
ยากด้วยยาก
ย่าเอาตะเกียบมาเนี่ยพ่อบ้านพ่อไม่มีตะเกียบ มีตะเกียบดี
วันพ่อมีปะเกีย
มีดมีติดมีตะเกียบลื่นๆ
บ
เอาเอาตะเกียบไหมเหรอเอาอุ้ยเอาซ่อมให้ย่าสิ
ย่าไม่ใช้หรอกเก็บไว้ก่อนหมดไว้เรากินก๋วยเตี๋ยวกินมาม่ากันกลางวันหนูมากินมาม่ากับย่ามา
กิน
นี่หนูย่ามีมาม่าช่างน้อยนี่
โอเค
นี่หนูเอม
มดมด
ฮะ
มด
ไหนอะโอ้ยเดี๋ยวย่าจะฆ่ามัน นี่ย่ามีมาม่าช่างน้อยเคยกินไหมล่ะ
เคยกิน
ไปยังอ่ะทำอาหารเช้าเสร็จแล้วไป ไปยัง
แม่
อิ่มเอม
บ้านหนู
ยังไม่กินตอนนี้
เอาไปกินข้างบนบ้านไหมให้ย่าทำให้ไหม
ก็ร้อน
อันนั้นข้าวต้ม
หนูทำเอง
อันนี้อาจจะย่าดูให้เดี๋ยวค่ะเอาหนูหนูหยิบได้ป่ะหยิบออกมา
แกะเอง
แล้วจะกินตอนนี้เหรอ ยังไม่กินข้าวเหรอฮะ
ไปกิน
มาม่าก่อน
ไม่เอาไปกินข้าวก่อน
เดี๋ยวแม่ว่าเดี๋ยวย่าเขาว่าเดี๋ยวยายว่าเอาอีก
ไปเดี๋ยวเราไปดูแม่ก่อนเลยไป
เออ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงมาหาย่าใหม่
เอาถือไปอีกอ่ะย่าแถมให้อีกห่อ
ตาเห็นบายบายย่าก่อนเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ